ย่าเชออะจนแล้วแต่ว่าจะคิดทำอะไรเนาะ บางทีมีผักหรือมีอะไรเนี่ย ของเหลือในตู้เย็นอะเราก็มาแปลงเป็นเมนูใหม่ได้นะ ลองทำกันดูนะคะ คนที่อยู่บ้านเนาะก็ไม่รู้ว่าจะคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรทาน ก็ลองเอา ไม่มีการสูตรอาหารแบบกดตายตัวนะ ใช้วิธีนี้เลยค่ะ <laughs> เรียกว่าแล้วแต่ว่าเราจะนึกว่าเราจะคิดว่าจะเอาเมนูเนี้ยทำอะไรได้มั่ง หมายถึงว่ามีผักในตู้เย็นอะเราก็มาลอง adapt <laughs> adapt เนอะ adapt สูตรอาหารกันไปค่ะ มาทานข้าวกัน นะเรา ก็ทำตามที่ปรุงรสตามชอบอ่ะเนาะ เราไม่มีว่าจะต้องโหยสูตรเป๊ะถึงนู่นนี่นั่นหรืออาหารแบบนี้ต้องอย่างนี้ ต้องสูตรนี้นะ แม่เชออ่ะจะใช้วิธี แล้วแต่จะคิดค่ะ แล้วแต่จะทำเนาะมาทานข้าวกันค่ะ <laughs> ก็ได้อีกเมนูหนึ่ง อร่อยเลย ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะ ให้เอาข้าว เข้าไปผัดในกระทะแค่นั้นเอง แล้วก็ ผัดให้ข้าวเย็นนะเนาะเพราะเราข้าวอ่ะหุงทีนึงก็ค่อนข้าง ครั้งหนึ่งอ่ะก็หุงไม่ทานครั้งเดียวก็ไม่หมดเนาะเราก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะ ลองชิม แกง บวบมะระไข่ต้ม แหมถ้ามีขนมจีนสักหน่อยนะ เจ๋งเลย บางคนจะไม่ค่อยชอบ ทานมะระนะ ยิ่งเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยไม่เอาเลยมะระ เพราะว่าอะไรไหมมันขม แต่คนสูงวัยอย่างเรา กินดีมากค่ะ เป็นยาเนาะขมเป็นยา อร่อยด้วย ไข่ต้ม ในแกง นึกถึงตอน สมัยก่อนเนี่ย ย่าจะไม่ค่อยรู้หรอกเนาะ ว่าไข่ต้มเนี่ยเอามาใส่แกงก็ได้ มันไม่มีสูตรตายตัวจริงๆค่ะแต่เนี่ยที่มาเห็นที่เขาใส่แกงอ่ะคือไปเห็นที่อินเดียค่ะ อาหารของที่อินเดียเนี่ย เขาก็จะเหมือนกึ่งมังสวิรัติอะนะเป็นมังสวิรัติอ่ะ เขาก็จะมีไข่ต้มใส่ในแกงเกอรี่สั่งแต่แกงของเขาไม่รู้ว่าเรียกชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้แล้ว เขาชอบเขาจะมีเมนูอยู่เมนูหนึ่งที่จะเอาไข่ต้มเนี่ยค่ะคือใส่ไปในแกงเหมือน จะว่าเหมือน ไข่ลูกเขยไหมก็ไม่เหมือนนะ เขาจะเป็นรสชาติเผ็ดจัดจ้าน พริกแกงเขาก็สีแดงเลยอะ เพราะว่าเขาใช้สมุนไพรปรุงหลายชนิดเนาะ น้ำแกงราด กับไข่อร่อยค่ะ แกง ของอินเดีย เขาจะไม่ค่อยใส่กะทินะก็จะเอา เครื่องเทศผัดกับน้ำมันใช้น้ำมันมัสลานะ แล้วก็ใส่พวกผง พวกสมุนไพร เครื่องเทศนะคะพวกเครื่องเทศอ่ะ ไข่ต้มอร่อย <laughs> แกงก็อร่อยค่ะ <laughs> พริกแกงแบบชาวเหนือเนาะ เขาเอาไว้ทำสำหรับแกง พวก อะไรนะที่รสชาติจัดๆนะคะของทางเหนือที่เขาทำกันนะเขาเรียกอะไร จริงๆอะแกงทางเหนือเนาะกำลังคิดว่าเหมือนเขาได้อารยธรรมมาจากอินเดียเหมือนกันนะเพราะเขาเนี่ยหนักเครื่องเทศเหมือนมาทาง ไทยใหญ่ทางอะไรเนี่ยเขาก็ใช้ผัดกับ ผงขมิ้นหรืออะไรพวกนี้นะคะ ดูแล้วว่า คงแบบว่าสืบเชื้อสายมาจากทางนู้นนะคะเพราะว่าอย่างแกงมัสมั่นแกงฮังเลแกงอะไรเนี่ยก็ใส่เครื่องเทศรสจัด เรียกว่า ย่าเชอก็ยังไม่ได้ไปค้นประวัติเนาะว่าอาหารแต่ละชนิดเนี่ยมีที่มาที่ไปจากประเทศไหน เพราะเท่าที่สังเกตนะ อย่างอาหารทางเหนือ เขาจะมีเหมือนหนักเครื่องสมุนไพรเครื่องเทศเหมือนกัน เนี่ย ในหลายๆเมนูอะค่ะ แม่บ้าน อยู่คนเดียวทานคนเดียวเนาะ <laughs> เมนูก็ แล้วแต่จะคิด <laughs> แล้วแต่จะนึกออกว่าจะทำอะไรบ้าง อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนาะ ฝนตั้งเค้าทุกวัน แดดเปรี้ยงแค่เพราะช่วงเช้า <laughs> หมดอ่ะ หมดแล้วค่ะ เกลี้ยงเลยเหลือแต่พริก <laughs> วันนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้บ้างนะคะ Thanks for watching. บ๊ายบาย.